ดีครับผมไบร์ทครับ
ครับ ผมวินครับ
ครับผมวันนี้พวกเราก็มาถ่ายเป็นหลุยส์วิกตองนะครับคอลเลกชัน
ใช่ครับ
Men Spring Summer สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยฉูดฉาดมากสวยงามมากเลยครับเรียกว่าโดนใจผมมากครับ
อืม อ่า ครับ อาจจะสงสัยว่าแบบ เอ้ย ก็ดูไม่ได้ฉูดฉาดดูขาวดำต้องไปดูในเล่มครับ
ใช่ ชอบเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงแบบสแล็กใส่แบบผมชอบเป็นแนวแบบ
อืม อืม
formal หน่อยแบบใส่
ครับ
ใส่ปกติเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมก็ผมจะมีความผมจะ street มากกว่าวินหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเป็นพวกแต่งแบบ street จ๋าขนาดนั้นก็จะมีความแบบว่า ให้มันเป็นแบบ look ปกติได้อยู่แต่แบบอาจจะมี item บางชิ้นที่เอามาผสมกันอะไรเงี้ยครับ
อืมเออ
ถอดเสื้อไหม
ก็
เฮ้ย
เฮ้ย อืม ก็อาจจะใส่
อืม
ผมชอบเสื้อเชิ้ตอะครับอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบบางๆที่แบบไว้ใส่ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะขาสั้นขายาว
เอ่อ ใช่ อ่า มีครับว่าล่าสุดไปทะเลกัน ก็คนหนึ่งเขาใส่ขาสั้นใส่เป็นเอ่อเสื้อฮาวงฮาวายคนนี้เขาสแล็กขายาวรองเท้าแบบว่าลูกคุณหน่อยนะมีเสื้อโปโลไปคนเดียวเลยเขาจะเป็นคนแบบ formal ทุกที่ไปทะลงไปทะเลเขาก็จะแบบ ก็จะติด formal อยู่ ผมก็นั่นแหละครับขาสั้นเป็นเสื้อแบบเบาๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเสื้อยืดหรือเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น่าจะเป็นกระเป๋าครับ เพราะว่าปกติเป็นคนพกกระเป๋าอยู่แล้วจะพกของเยอะครับแบบใส่กระเป๋าตังค์ใส่กล้องใส่แว่นอะไรเงี้ยก็จะมีกระเป๋าติดตัวตลอดครับ
ครับของผมก็พกกระเป๋าเหมือนกันครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีโทรศัพท์กระเป๋าตังค์แล้วก็แว่นกันแดดแล้วก็
อืม อืม อ่า
เอ่อแมส
ครับอืม
ครับ
ครับถ้าเป็นไอคอนฝั่งตะวันตกก็น่าจะเป็นเดรคครับ ก็จะเป็นแนวแบบฮิปฮอปหน่อย มีแบบว่าอ่าพวกเสื้อใส่เสื้อเป็นแบบ hoodie ใส่อะไรเงี้ยผมก็จะชอบใส่หรือว่าถ้าเป็นแนวแบบอ่า เกาหลีแนวตะวันออกหน่อยไปเลย ผมก็จะชอบเป็นพวก จี ดี หรือว่าโลโก้ครับโลโก้ก็แต่งตัวดีครับอ่าวินเมทาวิน
ชอบเจน ชอบเจนนี่ครับเจนนี่แบ็คพิง
เออ เอาแต่งตัวตามเหรอ
ไม่ได้อยากแต่งตัวตามไงแต่ชอบผู้หญิงที่แต่งตัว่แบบนั้นใช่ครับอืม
อา ผมก็ ชอบเหมือนกันครับ
ชอบที่แต่งตัว
ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Bazaar Men Thailand นะครับ Spring Summer สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็มีรูปของพวกเราเต็มเล่มเลย แล้วก็
ใช่ครับ
ยังมีชุดที่มันฉูดฉาดมากกว่านี้ น่าจะเป็น
ใช่